เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม ก็ได้มา พร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงถึงซึ่งความเคารพต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เช้านี้เราจะมาสวด พระสูตรชื่อว่า พาหิยสูตร เป็น พระสูตรที่ มีชื่อเสียงในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวงการของ การปฏิบัติธรรมเนี่ย จะใช้กันมาก และเป็นพระสูตรที่ ว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติธรรม เรื่องของเรื่องก็คือว่า พาหิยะ เดิมทีเป็นพ่อค้า ทางทะเล มาวันหนึ่งช่วงเวลาที่เดินทางด้วยเรือ กลางมหาสมุทร เรือมันก็แตก และเขาก็ พยายาม ว่ายน้ำเอาตัวรอด จนได้ ก็คือรอดชีวิตขึ้นฝั่ง นะฝั่งไหนก็ฝั่งหนึ่งนะ โดย มีผ้าผืนเดียวพันตัวอยู่ จึงได้เข้าไปในป่า เมื่อเข้าไปในป่าแล้ว ก็ไม่รู้หนทางที่จะออก ไม่มีทางให้เดินก็ต้อง พยายาม ข้าม ป่านั้นให้ได้ ทีนี้ผ้าก็ ขาด อันนี้เพื่อปกปิด อวัยวะ พาหิยะก็เลยเอาเปลือกไม้มาห่ม เมื่อเอาเปลือกไม้มาห่ม ก็เลยได้ชื่อว่าดารุจิริยะ เนื่องจากว่าหลังจาก เอาเปลือกไม้มาห่ม และข้ามพยายามข้าม ป่าเขาก็มาเจอ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านก็ยกย่องเขาว่าเป็นผู้ที่สละ เป็นพระอรหันต์แน่ๆ เอาผ้าไปถวายก็ไม่ยอมใส่ จงเป็นเหตุที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความเคารพจากชาวบ้านและต่อมา เขาก็กลายเป็นว่าผู้ที่ เคารพนับถือในหมู่บ้านนั้น แต่อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนของเขา ที่เคยอยู่ด้วยกันเคยบวชมาด้วยกัน เมื่อ แตกขันไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา วันหนึ่งเขาสงสัยว่าเพื่อนฉันเนี่ยไปเกิดที่ไหนหนอ เขาก็เลยเห็นดารุจริยะกำลังหลงตัวเอง ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ เนื่องจากว่ามีคนนับหน้าเชื่อถือหรือเคารพนับถือ ด้วยความสงสัย ด้วยความสงสาร เทพคนนั้นตนนั้นก็ลงมาบอกกับทารุจริยะว่า พาหิยะเพื่อนเอ๋ย แม้ท่านจะถูก เข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ความจริงแล้วยังไม่เป็น ท่านยังไม่ใช่เป็น พระอรหันต์ที่แท้จริง พระอรหันต์ที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พาหิยะได้ยินเพียงเท่านี้ก็เกิดศรัทธา แรงกล้าอยากจะเข้าไปกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า จงไม่ริรอ ที่จะวันลงขึ้น เขาก็เดินทางไปสาวัตถี ช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่สาวัตถี เขาก็รีบออกเดินทางไปหาท่าน เมื่อพาหิยะ เดินทางถึงกรุงสาวัตถี เขายังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า เขาก็แวะไปที่วัดก่อน ถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนไหน พระสงฆ์เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่วัด ท่านไปเดินรับบิณฑบาตอยู่ ก็เลยไม่รีรอ ท่านก็ไป หาพระพุทธเจ้าที่ช่วงที่ท่านกำลังบิณฑบาต เมื่อเขาเข้าพบพระพุทธเจ้ากำลังออกบิณฑบาตพาหิยะจึงเข้าไปกราบทูลขอให้ทรงแสดงธรรมทันที พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็เลยตรัสตอบว่าเวลานี้ไม่สะดวกเลยนะพาหิยะ เรากำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่รอก่อน ด้วยความที่พาหิยะกระหายธรรมะ อยากฟังธรรมะ อยากได้คำแนะนำจากธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตื้ออยู่อย่างนั้นถึง3 ครั้ง แม้ครั้งที่3นี่ก็ พาหิยะถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ ขอพระองค์โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าเถิดนะ การปรารถนาของเขาเป็นเช่นนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็เลย ใช้ อภิญญาพิจารณาดูว่าอายุขัยของพาหิยะมันเท่าไหร่ ก็เลยทราบว่าอายุขัยมันสั้นๆเหลือเกินเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอนพาหิยะ คาถาสั้นๆนะที่ว่าทิเททิตมาตังสุเตสุตมาตังมุเตมุตตมาตังวิญญาเตวิญญาเตวิญญาเตวิญญาตมาตังภวิสติ เพิ่มเติมก็คือว่าตโตตวังพาหิยเนนะเตนะตโตตวังพาหิยนะเตนะคือไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนซึ่งหมายความว่า ความแปลก็คือ เมื่อเห็นก็สักเมื่อ ทิเททิตมาตังเมื่อเห็นก็จงมีแต่เพียงการเห็น เห็นก็สักว่าเห็นหนอได้ยินก็สักว่าได้ยินหนอกลิ่นก็สักว่ากลิ่นหนอรู้ก็สักว่ารู้หนอ ในการได้ยิน ในการเห็นในการได้ยินในการกลิ่นนั้นไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวตนในนั้น นั่นแหละคือสุดแห่งความทุกข์ ได้ยินเพียงเท่านี้ พาหิยะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย ในขณะยืนอยู่นั้นเลยทีเดียว นะ แต่หลังจากนั้นไม่นานพาหิยะก็ถูกโค แม่ลูกอ่อนขวิด จนถึงแก่ชีวิต พระพุทธเจ้าหลังจากนั้นก็ได้ทราบ ข่าวพาหิยะ โดนโค ฆ่าก็ตรัสว่าพาหิยะเนี่ย เป็นพระอรหันต์ผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วไม่ต้องห่วง และพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยให้พระสงฆ์ได้ ฌาปนกิจให้กับพระดารุจริยะ ซึ่งเป็น เหตุดารุจริยะเนี่ยเป็น พระสงฆ์ที่เอตทัคคะด้าน ฟังธรรมสั้นๆและบรรลุธรรม ดังนั้น พระสูตรของพาหิยะเนี่ยพระสูตรพาหิยสูตรเนี่ย มีแก่นธรรม อยู่ก็คือว่าหนึ่ง ขอให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เรียกว่า present moment awareness และให้มีสติอยู่ตลอดเวลา เห็นก็เพียงว่าเห็นได้ยินก็เพียงว่าได้ยิน รู้ก็เพียงว่ารู้ ซึ่งก็หมายความว่าการมีสติรู้สิ่งที่ปรากฏ โดยไม่ให้สัญญา ของเราเนี่ย ไปปรุงแต่ง หรือความคิดหรืออัตตาตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเห็นการได้ยินการรู้การกลิ่นนะ อันที่สองก็คือไม่ยึดมั่นในอารมณ์ ที่เรากระทบหรือเราได้สัมผัส การที่ไม่มีตัวเราในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่ กลิ่น นั่นก็คือหมายความว่า คือว่างจาก ความมีตัวตน ไม่มีตัวกูของกูในอารมณ์นั้นๆเพียงแค่เป็นอารมณ์ที่มากระทบและมันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง อันที่สามก็คือ สัจจะของการหลุดพ้น เมื่อจิตไม่ยึดมั่น ไม่ติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมพ้นจากโลกทั้งปวงนั้นได้ นั่นก็คือ พระนิพพาน ในการ ศึกษาพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะด้านการปฏิบัติธรรมนั้นเพราะฉะนั้น เราต้อง เรียนรู้ในการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราต้องพัฒนาด้านนี้เห็นก็สักว่าเห็นเนาะได้ยินก็สักว่าได้ยินเนาะไม่มีการปรุงแต่ง ไม่ตีความในสิ่งที่เรามองเห็น และไม่ยึดติด ในสิ่งที่เราเห็น เราเป็นเพียงแค่ผู้รู้หรือว่าสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นเอง และจิตนั้นก็จะไม่มีคำว่าตัวอัตตาและตัณหา สิ่งที่เราเห็นเห็นจริงแต่ไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริงในที่นี้ก็คือด้วยปรมัตถ์แล้วไม่มี เช่นนี้เพราะฉะนั้น พาหิยสูตรเนี่ยก็คือถึงจะสั้นๆถ้าเราศึกษาให้ดี มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก และมีความหมายต่อการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเรานำไปพิจารณาและได้เข้าใจหลักธรรมที่แท้จริงที่ว่าเห็นก็สักว่าเห็นหนอได้ยินก็สักว่าได้ยินหนอนี้ และไม่มีการปรุงแต่งและไม่มีตัวตนไปเกี่ยวข้อง ก็เท่ากับว่าเราได้เห็นธรรมะและได้ บรรลุอมตะธรรมก็คือพระนิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะสวด พระสูตรชื่อว่าพาหิยสูตรต่อไป ยะโตโคเตพาหิยา ทิเท เทตมาตังภเวสติ สุเตสุตมาตังภเวสติ มุเตมุตมาตังภเวสติ วิญญาเตวิญญาตมาตังภเวสติ ตาโตตวังพาหิยานาทิ ยะโตตวังพาหิยาเนวติ ตาโตตวังพาหิยาเนวิทา นาภุรังนาอุภยมันตะเร เอเสวันโตทุกขาส ติ อาทาโค พาหิยาสะ ทารุจิริยาสะ ภะคะวะโต อิมายาสังกิตายาธัมมเทศนายะ ตาวะเทวะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตังวิโมจิ
พาหิยสูตร พุทธพจน์เปรียบเทียบภาวะแห่งพระนิพพาน ดูก่อนพาหิยะ ในกาลใดแล เมื่อท่านเห็นจักเป็นสักว่าเห็น เมื่อฟังจักเป็นสักว่าฟัง เมื่อทราบจักเป็นสักว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งจักเป็นสักว่ารู้แจ้ง ดูก่อนพาหิยะ ในกาลนั้นท่านย่อมไม่มี ในกาลใด ท่านไม่มี ในกาลนั้นท่านย่อมไม่มีในโลกนี้ ย่อมไม่มีในโลกหน้า ย่อมไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ลำดับนั้น จิตของพาหิยะทารุจีริยะ หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นในขณะนั้นเอง ด้วยพระธรรมเทศนาโดยย่อนี้ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล สาธุ สาธุ สาธุ
Go to last bit of the morning chanting. หันธรรมยังปฏิทานกาทายโยพนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปทะเรโพธิคะเรตะเหงตะเหง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสติงกรนเตตวิหารมันดาเล เท ราจมาชานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกัง กามาจเดสานิกมาจอิสรัง สัพพานพุทธาสุกิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิชอันตสังภวา สังเสตชาตาอัตโวปปาติกัง นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิตุกาสกโรตุสันตยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมจราชบุคลา สังโฆโหตุสมาโกวะหาทายะจะหิตายะจะ อาเมราคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติสัมปาปุณยามธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายสาดานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชานิจังรักขันติปุตตะ เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังราคันตุสัพพทา